สวัสดีครับ อยู่กับผม Numusic นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกีตาร์นะครับผมนะเป็นกีตาร์มือสองจากเกาหลีนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้นะครับผมนะฮะมีนามชื่อว่าเซนโกเวียนะครับผมนะเป็นกีตาร์เกาหลีแท้นะครับเป็นมือสองนะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับผมนะส่วนด้านล่างนี้นะครับนะฮะได้ทำการ ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะเรามีประกันหนึ่งปีจากทางร้านนะครับผม บอกกันเลยว่าโคตรเจ๋งนะฮะ เป็นกีตาร์ที่ราคาไม่แรงแล้วก็ดีนะครับผมนะฮะนี่ครับ นี่ฮะเกาหลีนะครับผมนะเกาหลีนะฮะยังมีโลโก้ติดอยู่ นะครับผมมาหลายท่านอยากจะฟังเสียงแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่คาโป้ดูนะครับ ลองฟังดูนะ โอ้โห บอกได้เลยว่าดีนะครับผมนะฮะส่วนราคามือสองนะครับผมนะฮะก็เปิดตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะว่ามือหนึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับนะส่วนตัวนี้นะครับผมขายราคานะครับผมนะฮะบอกเลยว่าจุใจมากๆนะครับผมนะฮะให้พิเศษไปเลย สองพันสองร้อย บาทจากแบรนด์เกาหลีแท้นะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งฟรีนะครับผมนะฮะแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับนะฮะถ้าลูกค้าสนใจเก็บปลายทางนะครับทางร้านขอบวกเพิ่มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะมีเก็บปลายทางนะครับแต่ลูกค้าโอนเลยนะครับผมนะ สองพันสองร้อย ส่งฟรีโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ว่า I love you.